ครั้งแรกครับสำหรับ2คนนี้บนเวทีครับ
ยังขยับเข้า
ยังไม่ถึงครับลมร้อนโฉบเข้ามาจับในตีขวาก็โต้คืนด้วยเข่าครับเพชรเอก ขึ้นคอได้ตีเข่าขวาไปเสียบขวาคืนมา วงในได้เฮได้ฮือได้ฮาครับเตะจ่อไปลมร้อนวงในชิงแทงก่อนเลยครับเพชรเอกเพชรเอกแทงเข่าขวาลมร้อนแทงขวาเพชรเอกมาขวาครับ ตีโอ้โหเสียบเข้าไปตรงนั้นครับเสียบเข้าไปตรงนั้นครับพยายามขวางไว้เลยครับเพชรเอก
นี่ครับตัวเล็กกว่าก็จริงครับแต่ดูการจับในของกดลงมาครับเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับลมร้อนพยายามจะโอ้ยแต่ว่าโดนศอกขวาของเพชรเอกครับโดนศอกซ้ายศอกขวาครับต้องถอยออกมาตั้งหลักก่อนครับ
โอ้โหจังหวะการจับนี่เบียดเข้าไป มีแข้งขวานำไปก่อนลมร้อนนี่ออกมาเล่นฝีมือแต่ว่ามีจังหวะดักแทงได้สวยๆครับ
อยู่วงในครับ ผลักออกไปเพชรเอก เดินขยับขยับเตะเจาะล่าง เตะขวาเจาะล่างศอกงัดเข้าไป แหมสู้พลางถอยพลางเลยครับ ลมร้อน วงในจับได้ดีเดี๋ยวดูครับแหมจังหวะนี้โดนป้ายหน้าขวางหน้าเสียบไม่ถึง ขวางหน้าไว้ครับเพชรเอกครับพยายามจะสับศอกก็ไปติดท่อนแขนครับ
นี่ครับพยายามจะเข้ามาครับเตะขาเจาะยางครับศอกขวาฟันเข้าไปครับเพชรเอกพยายามจะเน้นหมัดเน้นศอกครับดูครับตุ้ยเข่าลอยของลมร้อนจังหวะนี้ครับ
เอาเลยครับลมร้อนในวันนี้มาเหนียวแน่นใช้ได้เลยนะครับวงในดูจังหวะการตีโอ้โห เอาเลยครับจับได้นี่จับเหนียวแข็งแรงจริง
ลุยต่อครับหมายที่วงในครับ พยายามล็อกคอกดคอไว้ แต่งตัวนานหรือเปล่าแทงไม่แทงแทงเข่าซ้ายตีเข่าขวาคืนเพชรเอกพยายามตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับลมร้อนก็พยายามจะตีสวนตีขืนคืนไปครับ
นี่ครับไม่มีใครถอยให้ใครแล้วครับยืนปักหลักแลกกันกลางเวทีครับโดยเฉพาะวงในครับจังหวะนี้เด้งแล้วก็โดนเกี่ยวล้มลงไปครับลมร้อนครับถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับรอคู่ต่อสู้เด้งยืนขาเดียวครับแล้วก็เตะตัดล่างครับแล้วก็ยัดเข่าขวาครับช็อตนี้ครับตั้งกำแพงไว้ครับ นี่ครับดูครับพยายามจะขวางหน้าครับ
โอ้โหวันนี้ถือว่ามาเยี่ยมมาดีเลยนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
เข้าไปจะตีก็เนี่ยครับโดนขวางโดนชิงตีมาก่อนครับลมร้อนครับอ้าวล็อกได้ล็อกได้มีแทงคืนได้บ้างครับ สู้กันอยู่ที่วงในตีเข่าขวาไปลมร้อนตีเข่าขวาเพชรเอกโต้คืนด้วยขวา ชุดนี้ครับชุดนี้จับแยกมาก่อน
นี่ครับพยายามจะเดินจับในแล้วครับทางด้านลมร้อนบิดดึกกระตุกเสียบขวายัดเข้าไปครับจังหวะนี้ครับแม่เป็นความโชคร้ายของทางด้านเพชรเอกครับไปติดอยู่ข้างเชือกครับโดนเข่าขวายัดเข้าไปตามน้ำครับแล้วก็เดินต่อเนื่องครับทางด้านลมร้อน
ในนี่เหนียวนึบเลยนะครับโอ้โห นี่นะครับตีเข้าไปเอาเพชรเอกก็ใส่ เดินชนลูกใหญ่นะครับมีหมัดมีศอกสลับด้วยแต่ลมร้อนนี่ดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับมาถึงตอนนี้มั่นใจในความแข็งแรงความแข็งแกร่งพยายามจะเบียด
ตัวเจอไม่เจอครับเจอแข้งโต้คืนด้วยแข้ง เดินลุยเดินบทเดินเบียดหายใจลดต้นคอครับวงในโอ้โหไม่ให้จับครับไม่ให้จับเตะขวาหลุดไปเพชรเอกต่อยขวาคืนไปครับลมร้อน
โอ้โหต้องบอกว่า สนุกดูเดือดเหลือเกินครับดูครับวงในของลมร้อนเด้งเข่าขวายัดเข้าไปครับขยมเด้งอัดเข้าไปอีกทีครับ
นี่แหละครับดูจังหวะล็อกเอาขยับเข้าหาลมร้อนได้ใจแล้วนะครับทีมงานนี่บอกให้เดินให้เบียดวงในอย่างเดียวไม่ต้องถอยโอ้โหเพชรเอกจะเจองานหนักแล้วนะครับแบบนี้พลิกเหลี่ยมล้มลงไปอีกดูว่าเรี่ยวแรงก็จะลดน้อยลงไปเหมือนกันแล้วครับ
เพชรเอกเป็นฝ่ายเดินลมร้อนเตะขวาเพชรเอกอ๋อครับศอกนี้ไม่โดน เนี่ยพยายามจับไว้ไม่เอาด้วยครับไม่เอาด้วยครับ ขวางไว้เลยครับแม่ นี่สับมาก็ไม่โดนครับ จับเอาไว้
นี่ครับไม่คุมเกมคุมสถานการณ์ครับผิดกับทางด้านเพชรเอกครับพยายามจะเร่งเกมเดินเบียดเข้าไปครับดูครับมีหมัดมีศอกมีแข้งครับดูครับปักเข้ามาจังหวะนี้ครับไม่ถึงครับแล้วก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับขวางตีได้ไหมครับจังหวะนี้พยายามจะฟันศอกครับแต่ว่าลมร้อนนี่พยายามเก็บอาวุธแล้วครับบังลี
พยายามจะเร่งอย่างเต็มที่เลยนะครับเพชรเอก ดูครับลมร้อนนี่กาดไม่ตกนะครับสวมหมวกกันน็อกแน่นเพชรเอกเริ่มได้ใจหรือเปล่านะครับยกนี้จะไล่ทันหรือไม่ทันเท่านั้นแหละครับโอ้โหแต่ว่าลมร้อนนั้นมาชกละเอียดด้วย กาดไม่ตกในนี่ก็ล็อกเอาไว้ก่อนแหละครับ
เพชรเอกเร่งทันไม่ทันลมร้อนต้านอยู่ไม่อยู่ อีก1 นาทีโดยประมาณครับเดี๋ยวรู้คำตอบโอ้โหกระโดดเตะเลยครับลูกนี้ครับเพชรเอก
โอ้จังหวะนี้ครับ
แล้วลมร้อนก็กอดเอาไว้ครับ
แข้งขวาของเพชรเอกครับเตะเข้าไปนี่ถึงกับเอียงครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยังคงเป็นฝ่ายเดินต่อเนื่องครับทางด้านเพชรเอก กรรมการเบรกเกมแล้วก็แยกออกมาก่อนครับ นี่ครับก็ต้องชื่นชมครับทางด้านลมร้อนครับเตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าวางเกมวางแผนครับทำได้ดีครับขณะที่ทางด้านเพชรเอกครับพยายามจะสู้แล้วครับบังลี
โอ้ทีมงานนี่บอกให้เดินนะครับเพชรเอกบอกเอายังไงนะครับเดินต่อนะครับเอาต่อยหมัดฟันศอกไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเอาเบียดเข้าไป ลมร้อนชกกลับมาโอ้ยเอาไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้นะครับนี่เลยครับหมัดมวยมีหมัดมีศอกเข้ามาโอ้โหแต่ว่าชกสองพักสองนะครับจะไล่ทันหรือเปล่าโค้งสุดท้ายแล้วครับลมร้อนขยับออกซ้ายออกขวาแล้วก็ล็อกเอาไว้เลยครับโอ้โหวันนี้ถือว่าชกละเอียดแล้วก็ทำผลงาน กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้ ลมร้อน